สวัสดีครับ FC ทุกท่าน สำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นแนวทางนะครับ คู่โต๊ด3ตัวบน นะครับคู่โต๊ด3ตัวบน นะครับมาให้ FC ได้ดูกันนะครับ มี2สูตรนะครับสูตร A กับสูตร B นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ในสถิตินี้และวิธีการคำนวณช่วงท้ายๆนะครับ คู่โต๊ดนะครับมาดูครับสูตร A นะครับ สูตร A ก็คำนวณได้2นะครับสูตร B คำนวณได้6นะครับผลได้2 4 6นะครับก็ นะครับ มาที่คู่โต๊ด หลักร้อยและหลักหน่วยนะครับ หลักร้อยและหลักหน่วยนะครับนี่ก็จะเป็นในส่วนของ รอบแรก ทีนี้มาดูในรอบที่2นะครับสูตร A ได้3สูตร B ได้4นะครับผลได้3 2 4ก็มาที่ตำแหน่งเหมือนเดิมนะครับ ตำแหน่ง ร้อยหน่วยเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็จะเป็นรอบที่2นะครับเป็นรอบที่2มาดูรอบที่3นะครับสูตร A ได้8สูตร B ได้2นะครับผลได้8 5 2นะครับ8 5 2อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับมาที่ตำแหน่ง ร้อยหน่วยเหมือนเดิมนะครับร้อยหน่วยนะครับ เป็นรอบที่3รอบที่3ร้อยหน่วย ชัดหรือเปล่าเนาะเลขเขียนด้วยเลขสีแดงเหมือนกัน3รอบ ดูในรอบที่4นะครับ สูตร A ได้8สูตร B ได้5นะครับผลได้8 6 5ก็มาที่ตำแหน่งนะครับ ร้อยหน่วยเหมือนเดิมนะครับ FC นะมาที่ตำแหน่งหลักร้อยและหลักหน่วยเหมือนเดิม นะครับมาไปสูตร คำนวณนะครับไปสูตรคำนวณตัวเดียวนะครับนะ ผ่านไป4รอบนะครับมาดูรอบที่5นะครับสูตร A ได้3สูตร B ได้6ผลได้3 5 6นะครับก็ ร้อยหน่วยเหมือนเดิมนะครับสูตร A ไปที่หลัก ร้อย สูตร B ไปที่ตำแหน่งหลักหน่วยบนนะครับนะ3รอบนะ FC อ่ะผ่านไป มาดูในรอบที่ 4 นะครับ สูตร A ได้ 6 สูตร B ได้ 6 นะครับ ผลได้ 6 4 6อ่ะอันนี้ก็มาร้อยหน่วยเหมือนกันนะครับนะ สถิติของเรานะครับร้อยหน่วยเหมือนเดิมเลย นะครับ นะครับร้อยหน่วยเหมือนเดิม นะฮะ รอบล่าสุดนะครับสูตร A ได้ 9 สูตร B ได้ 8 นะครับผลได้ 9 7 8นะหลักร้อยนะครับมาที่ สูตร A นะครับมาที่หลักร้อยเนาะ สูตร B มาที่หลักหน่วยนะครับนะครับ แต่หลัก10นะครับไม่มีคู่โต๊ด110เนาะ นะครับนะเป็นตัวเดียวนะครับก็หาอีกหนึ่งตัวมาใส่เอา นะครับสมาชิกนะ ทีนี้ไปดูในส่วนของวิธีการคำนวณนะครับมาอยู่ตรงนี้ บวกเป็นตัวเลขนะครับ บวกตัวเยอะไว้นะครับ8 4 32นะครับอันนี้ก็ได้0 7บวก2ได้9 9บวก8ได้7 7บวก4ได้1 1บวก3ได้4 4บวก3ได้7 7บวก0ได้7 7บวก0ได้7 7บวก5ได้2สูตร A ครับคำนวณแล้วได้2นะ FC นะครับ ในส่วนของสูตร B ครับ8 3ก็เป็น24เนาะ อันนี้ได้0นะครับ4บวก3ได้7นะครับ4บวก3ได้7ทีนี้มาดูในส่วนของ สูตร B นะครับ4บวก3ได้7 7ไปบวก3นะครับได้0 0ไปบวก2ได้2 2ไปบวก8ได้0นะครับ0ไปบวก0ได้0 0บวก9คงที่ได้9อ่ะสูตร B นะครับก็จะคำนวณได้9นะครับ FC นะ จับวางไว้เป็นคู่ต้นเบื้องต้นนะครับขาดอีกหนึ่งตัวเลขนะครับให้ FC หามาใส่เอา ขาดอีกหนึ่งตัวนะครับ ได้2กับ9แล้วให้แน่นะครับขาดอีกหนึ่งตัวนะ FC ก็ สมาชิกก็หาอีกหนึ่งตัวมาใส่เอานะครับ นะ แล้วก็นะครับดูกันก่อนนะ มันเป็นสูตรใหม่ นะครับพิจารณากันนะครับ16 10 68จะมาสักตัวเลขไหม นะครับก็ต้องรอลุ้นกันนะครับ FC นะ มันเป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ชอบค่อยนำมาเช็คขัดใจก็เลื่อนมันผ่านนะครับเป็นแนวทางเพื่อการเรียนรู้นะครับกับแนวทางคู่โต๊ด ขนมไทย3ที่นั่ง สวัสดีครับ